สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดต่อไปนะคะงวดวันที่ สิบหก มกราคม หกแปด นะคะเพื่อนๆ อี พี นี้เป็นเด่นบนเดินดีมากๆทั้งสองสูตรเลยนะคะ เดินมาสิบกว่างวดแล้วนะคะ พิกุลนำมาฝากเพื่อนๆสองสูตรด้วยกันนะคะ เพื่อนๆคะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับสูตรใหม่ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาบวกเลขเด่นบนไปพร้อมๆกับพิกุลกันนะคะ ค่ะ สูตรเด่นบน สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเดินมาสิบกว่างวดแล้วนะคะ พิกุลเอามาให้หกงวด เช่นเคยนะคะเพื่อนๆอ่าทีนี้เรามาบวก ไปพร้อมๆกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะเพื่อนๆใช้หลักสิบนะคะของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักสิบนะคะสี่ครั้งนะคะ หลักสิบสี่ครั้งนะคะหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่นะคะ สี่ บวกด้วย หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะเก้านะคะ แล้วก็บวกสองคงที่ สี่บวกเก้าเป็นสามนะคะสามบวกสองเป็นห้านะคะเพื่อนๆห้าบวกสองนะคะเป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็บวกสามนะคะเป็นศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์นะคะออกศูนย์สี่สี่นะคะเข้าศูนย์นะคะหลักร้อยนะคะหลักร้อย อ่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ สูตรง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใช้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะใช้หลักสิบนะคะสี่ครั้งหกบวกกันสี่ครั้งได้สี่นะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะสามแล้วก็บวกสองคงที่นะคะเพื่อนๆสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสามเป็นสี่ ได้เก้าหนึ่งสี่นะคะออกสองสองหนึ่งนะคะเพื่อนๆเข้าหนึ่งนะคะหลักหน่วย อ่าทีนี้มาดูงวดต่อมานะคะ หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่ครั้ง แปด บวกกันสี่ครั้งได้สองนะคะเพื่อนๆสองบวกหลักหน่วยนะคะศูนย์แล้วก็บวกสองคงที่ สองบวกสองเป็นสี่นะคะเพื่อนๆสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็น เก้า ได้สี่หกเก้านะคะออกแปดสี่สามเข้าสี่นะคะหลักสิบ เข้าสี่หลักสิบนะคะเพื่อนๆ อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่ครั้งเก้าบวกกันสี่ครั้งได้หกนะคะ หกบวกหลักหน่วยแปดนะคะแล้วก็บวกสองคงที่ หกกับแปดเป็นสี่นะคะสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองนะคะเป็นแปด แปดบวกสามเป็น หนึ่งนะคะได้หกแปดหนึ่งนะคะ เข้าแปดหกสามนะคะ เข้าหกกับแปดนะคะ เข้าหกนะคะหลักสิบนะคะ แล้วก็แปดหลักร้อย เข้าสองหลักนะคะเพื่อนๆ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าต่อมานะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆมันเข้ามานานแล้วนะคะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ หลักสิบล่างเอ้ยหลักสิบตามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่ครั้งนะคะ ได้สอง บวกหน่วยนะคะหนึ่งแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะสามบวกสองเป็นห้า สูตรของเราบวกสองนะคะเป็นเจ็ดแล้วก็บวกสามนะคะเป็นศูนย์ ได้ห้าเจ็ดศูนย์นะคะออกสองศูนย์เก้าเข้าศูนย์นะคะหลักสิบนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะในเด่น เด่นบนนะคะสูตรนี้สามารถมาได้ทุกหลักนะคะทั้งร้อยทั้งสิบและหน่วยนะคะเพื่อนๆอ่าทีนี้เรามาดูนะคะสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสี่ครั้งนะคะหลักสิบ เจ็ดบวกกันสี่ครั้งได้แปดนะคะ แปดบวกหลักหน่วยนะคะหก แล้วก็บวกสองคงที่นะคะ แปดกับหกเป็นสี่นะคะสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะคะแปดบวกสามเป็นหนึ่งนะคะ เด่นบนของเราสูตรที่หนึ่งนะคะได้หก แปดแล้วก็หนึ่งนะคะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่สองกันนะคะ เด่นบนของเราสูตรที่สองนี้ก็เดินดีมากๆนะคะเพื่อนๆพี่กุลเอามาให้ดูหกงวดเช่นเคยนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะสูตรง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรง่ายๆนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยสองครั้ง อ่า หลักสิบหกนะคะ หลักหน่วยสองครั้งสองบวกสองเป็นสี่ ก็จะได้ ศูนย์นะคะเพื่อนๆศูนย์ ศูนย์บวกห้านะคะเป็นห้า แล้วก็บวกสามนะคะเป็นแปดนะคะ ได้ศูนย์ห้าแปดออกศูนย์สี่สี่เข้าศูนย์นะคะหลักร้อยนะคะ ศูนย์หลักร้อย อ่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ สูตรง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เดินดีด้วยนะคะ อ่ะสิบนะคะหนึ่งครั้งหน่วยสองครั้ง สี่นะคะบวกสี่บวกกันสองครั้งได้แปด สี่บวกแปดเป็นสองนะคะสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ได้สองเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าสองนะคะเพื่อนๆเข้าสองหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูว่าต่อมานะคะ หลักสิบนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยสองครั้งนะคะหลักสิบสอง บวกหลักหน่วยหนึ่งกันบวกกันสองครั้งได้สองนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะเก้าบวกสามเป็นสอง ได้สี่เก้าสองนะคะเพื่อนๆเข้าแปดสี่สาม เข้าสี่นะคะหลักสิบ อ่าทีนี้เรามาดู งวดต่อมานะคะ หลักสิบบนนะคะสี่ หน่วยบนสามนะคะ สี่บวกสามบวกกันสองครั้งได้หกนะคะสี่กับหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด ได้ศูนย์ห้าแปดนะคะเพื่อนๆเข้าแปดนะคะหลักร้อย เข้าแปดหลักร้อยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ สูตรเดินดีมากๆนะคะเพื่อนๆ หก หลักสิบหกนะคะหลักหน่วยสามนะคะสามบวกสามเป็นหก หกบวกหกเป็นสองนะคะสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ได้สองเจ็ดศูนย์นะคะ เข้าสองหลักร้อยแล้วก็ศูนย์หลักสิบนะคะ เข้าสองกับสิบ เข้าสองกับ เข้าสองกับศูนย์นะคะหลักร้อยกับหลักสิบ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆได้นะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดู หลักสิบ งวดนี้กันนะคะหลักเด่นบนนะคะ หลักสิบนะคะศูนย์ บวกหลักหน่วยบวกสองครั้งนะคะเก้าบวกเก้าเป็นแปด ศูนย์บวกแปดเป็นเป็นแปดนะคะแปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก ได้แปดสามหกนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเด่นบนสูตรที่สองนะคะสามารถมาได้ทุกหลักนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับสูตรที่หนึ่งกันนะคะ เอามาดูนะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งนะคะได้หกแปดหนึ่งนะคะ สูตรที่สองได้แปดสามหก ชนกันที่หก กับแปดนะคะเพื่อนๆ หกกับแปดนะคะเป็น เป็นเด่นบนที่ชนกันสองสูตรงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะเพื่อนๆคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่กุลขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ